วันนี้จะพามาดู ในโรงเรือนนะคะว่ามีดอกอะไรบานบ้าง กลุ่มแรกเลยนะคะ กลุ่มนี้ ออกดอก ชนิดเดียวกันนะคะ คือเทอร์บินิคาปัสนะคะ 3ต้นนี้เทอร์บินิคาปัสออกดอกพร้อมกันเลย อันนี้สีหรือสีขาว ต้นนี้ สีชมพู แล้วก็ ต้นนี้ สีขาวเหมือนกัน แต่ออกมา3ดอกพร้อมกันเลยนะคะ เป็นต้นที่ ชอบมากเหมือนกัน ตอนแรกมีแค่ต้นเดียว มีต้นเดียวจากนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ย มีต้นเดียวมันก็ไม่มีคู่ผสมสิเวลามันออกดอก ก็เลยไปซื้อมาเพิ่ม จนตอนนี้ก็คือได้มา 3ต้นนะคะ แล้วก็ สวยอะ น่ารัก โคเปียโปค่ะ กระถางนี้เพิ่งออกดอกครั้งแรกเลยนะคะ แล้วออกมาคู่เลย น่ารักมาก เฟเรียค่ะ อันนี้รักเลยเพราะว่าเป็นดอกแรกของเขาเลยนะคะ เลี้ยงมาสักพักแล้วโตจนเป็นหน่อออกมาเยอะมากนะคะ ซื้อมา3ต้นแล้วเราก็แยกออกมาได้2กระถาง แบบนี้ ไม่เคยให้ดอกเลย ออกมาเป็นเมล็ดอย่างเดียวเลย แล้วก็อันนี้คือครั้งแรกที่ให้ออกมาเป็นดอกนะคะ ขอชื่นชมนิดนึง เป็นดอกที่น่ารักมากค่ะ สีเหลือง โอ้ย น่ารัก มัมมิลาเรีย โบวามิอายค่ะ ซูมดูดอกนะคะ ดอกสีเหลือง สวยเนาะ น่าเสียดายนะคะที่ กอนี้ออกแค่เหลืองเดียว ถ้าเกิดว่าเขาจะมีสัก 4-5 ดอกเนาะ มันน่าจะสวยสดชื่นน่าดูเลย แต่แค่นี้ก็สดชื่นมากแล้วค่ะ คนเลี้ยงดูแล้วยิ้ม ยิมโนคาลิเซียมค่ะ ต้นนี้เป็นครั้งแรกที่เขาออกดอกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เขาเป็นสีชมพูนะคะ เพราะโดยส่วนใหญ่ต้นยิมโนของเราที่บ้านนะคะ มันจะเป็นสีขาว แล้วนี่ออกมาเป็นสีชมพู สวยมาก น่ารักมาก ขอบคุณมากที่เธอออกดอกให้เราดูนะ รักนะ ยิมโนคาลิเซียมค่ะ ดอกสีชมพู แมมมิลาเรียค่ะ ซูมดูดอกใกล้ๆนะคะ ดอกจะสีอ่อนหน่อยนะคะ แต่ว่าก็น่ารัก ขนฟู แมมมิลาเรียอีกต้นนะคะ ขนฟูเหมือนกัน แต่อันนี้จะดอกสีชมพูเข้ม น่ารักเนาะ แมมมิลาเรียอีกต้นเหมือนกันค่ะ ชมพูเข้ม ต้นนี้ยังไม่รู้จะจัดการยังไงกับเขาดีนะคะ เขาค่อนข้างโตมากแล้วเขาเริ่มล้ม เริ่มเอ็นเอียงไปหาเพื่อน แต่เขาให้ดอกสม่ำเสมอมากแล้วดอกก็สีสดสดใสมากค่ะ แมมมิลาเรีย